อันนี้มาฮอดแล้วเด้อค่ะ มาฮอดสวนแล้ว ว้า สะออนคักเลย ถ้าสะออนอันบักทุเรียนเพิ่นแหม ดกดกพุ่นน่ะพี่น้อง นี่ล่ะ เนี่ยคันได้ต้นหนึ่งเนาะ คันได้ต้นหนึ่งเอาไปไว้บ้านนะเฮาแหม เอาหนูไปยืนดิ ตื่นข้างต้นทุเรียนดิ พี่หญิง เอา หันมา เอ้ย เร็ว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  นั่นน่ะ ดกดก
นี่ขนาดต้นน้อยๆ เนาะ ต้นน้อย
นี่จักปีเนาะ
อันต้นนี้เขาก็บ่ได้ปลูกปานใดวะ
เป็นตาไปไว้บ้านนะเฮาเนาะ โน่นต้นนี้
จอยเขาบ่ได้ปลูกปานใดเนาะนี่
มันอยู่ใกล้เฮือนน่ะมั้ง
ต้นมันบ่สูง
บ่สูง นี่ล่ะพี่น้อง ก็สะออนเนาะ
แถวนี้ยังหลายเว้ย โอ้ ยังบักหลายนี่
บ่ค่อยมี มันอาจสิบ่ทันแก่บ่
บ่ทันแก่
อ่ะ หนูจับลูกมันดิ จับแล้วหันหน้ามาหายายดิ อ่ะ หนูไปยืนนะ หันหน้า
เออ นี่เห็นบ่ ควันมันอันนี้แหละ
แค่กระทายอันแน่เวลานานนั่น อัน โอ้ย สะออนหลาย
โอ้ย ยายกองบ่เคย เพิ่นว่าย่างไกลบ่ บ่ มันอยู่ข้างหลังเฮือน โอ้ ถุนต้นถุนดกเนี่ย
โอ้ย คนบ่เคยพ้อ บ่เคยพ้อต้นทุเรียนพี่น้อง สะออนหลาย สะออนทุเรียน แต่ทุเรียนเขาบ่สูงแฮงนะ แบบว่า อู้ย เบิ่งติล่ะ โอ้ย สะออนหลาย สะออนสวนเขา เขาเจ้าปลูกข่าใหญ่บ่นั่น แดงใหญ่
เขามาขุดโลละ 25
ปาด พี่น้องเอ้ย สะออนหลาย เป็นตาอยากยกไปไว้เฮือนจักต้นเนาะพี่น้องเนาะ น่ะ โอ้ย สะออนทุเรียนเพิ่น
โอ้ย หน่วยนี่ประมาณ 10 โล
สิเอาหน่วยใดวะนะ
หน่วยนี่ประมาณ 10 โล
เฮ้ย เออ
การกินบักทุเรียน
เอาเรียนไหม กินเรียนไหม
ป้าอุ้ม
โอ้ย เขาบ่ได้เลยนี่
หน่วยนี่แหม ป้าอุ้มลูกชายใกล้ต้นบักทุเรียนนี่
เออ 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 เออ
อ่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ
อ่ะ นั่งนะ นอนยิ้มหวานก่อน
จับ จับ
ตัวนี้มันตัวใหญ่เลยจอย
ระวังหัว
เออ
ป้า หน่วยละ นะดอน นะดอน
อ่ะ ยายกองยืนกับหลานนู่นด้วยนั่น
ยายกองเราบ่เคยเห็นต้นทุเรียนแล้วว่ะ อุ้ย นี่หน่วยนี่
เอ้ย ทุเรียน ทุเรียนกับคนแหม
หันหน้าเลยตี หันหน้าเลยตี
ทุเรียนกับคนแหม
ยายกองบ่เคยเห็นต้นทุเรียน
สอนเนาะ สอนแฮง
บ่เคยยังไง
สอนแฮง
เราเลยอยากมา
บ่เคยเห็นนี่ก็แล้วเคยเห็นเลยนี่
โอ้ย ยายกองกำลังเคยเห็นต้นทุเรียน อิงอย่าไปจับ
อิงอย่าไป
ถ่ายหน้านำแน่
เราได้กินเหรอ
โทรศัพท์ไป
ของหนูนั่นแหละจะค่อยส่ง
โอ้ย
เอาถ่ายรูป
เดี๋ยว ยายจอยสิเอา
เอาไอ้ยายจอย
จะต้องให้
เอาหันมา หันมา
ให้เราเห็นหน่วยทุเรียนบ่
ฉันบ่เห็นหน่วยบักทุเรียน สอง สาม บ่เห็นหน่วย
เออ บ่เห็นหน่วย
ยายจอยต้องมุดเข้าไปแล้วล่ะ เอาตรงนี้ก็ได้ หนึ่ง สอง
ป๊าด หน่วยนั่นอีก แนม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 
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ใหญ่แฮงเนาะ